เดี๋ยว เรามีคลิปที่พี่วิทย์คุมซ้อมจากค่ายที่บ้านของพี่วิทย์มาเดี๋ยวในมวยสดเดี๋ยวเราลงให้มีอยู่
ไม่ใช่
ยากนะที่คนจะเป็น
ไม่
สองเวทีแล้วไปได้ชิงแชมป์อีก
ยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คือใครที่เป็นแชมป์มวยรอบอีซูซุเพราะว่าเขามีใบเบิกทางต่อไปอีกนะ
สมัยก่อนนี่เราจำไม่ผมจำไม่ได้นะนี่ผมลองพี่ว่าจำได้ อนุวัฒน์แก้วสำริดเนี่ย
ไอ้เพชรมหาชนด้วยตัวหนึ่ง
น่าจะ ไม่อนุวัฒน์แก้วสำริดเนี่ยน่าจะ
โอ้อนุวัฒน์เหรอโอ้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่รุ่นรองออสราคามเป็นหนุ่มอยู่เลยมั้ง
หลายเข็มขัดเหมือนกัน
<laughs> เนี่ย
เพชรมหาชน
เพชรมหาชน
เปิดดูครับ ฝั่งแล้วนะ ครับ เอาก็ได้ครับ รอบเลย เป็นม้าเมื่ออีกหนึ่งคนเลย เอาจริงตัวเต็งก็เป็นเจ้ายอดไอคิวตอนนั้นน่ะที่เขามองกันนะยอดไอคิวเลยวันนี้แต่ก็ไปไม่ถึง จากเพชร40,000ต้องยอมรับว่าเป็นมวยเข่าอาชีพนี่เกือบทุกคนเลย คือเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ทำมวยเข่าดี เป็นอีกหนึ่งค่ายทำมวยเข่าดีเลย สถิติการชิงแชมป์ของน้องดีมากครับ เฮอร์คิวลิสชิงแชมป์มาแล้ว2 ครั้งแชมป์ลุมพินีได้ราชดำเนินได้แล้วก็ในแชมป์ช่อง3คือเป็นคนที่ชิงแชมป์ได้สถิติดีมาก นัดชิง2 ครั้งก่อนหน้านี้ชนะหมดเลย สถิติแชมป์ดีมากแล้วก็สถิติของพี่วิทย์ก็ดี ชิง3 คนได้2แล้วก็ได้รองแชมป์1นี่เป็นคนที่4ที่ชิงที่อ้อมน้อย รองแชมป์ดีรองแชมป์ดี เอาจริงให้ดวงดีเดชเจอเพชรธงชัย
ก็วันนี้เราก็มาดูกันฟิตซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นชิงในวันเสาร์นี้นะฮะ
ครับ
แต่เราก็ต้องระวังทุกอย่างมาตรการการป้องกันมวยป้องกัน โควิดสำหรับนักมวยเราพยายามจะไม่ให้นักมวยอยู่ใกล้ผู้สื่อข่าวอะไรเลย นะฮะเพราะว่ามันสำคัญกับพวกเขามากถ้าเกิดติดมาเนี่ย เขาถือว่าเขาแพ้บายไปเลยก็ต้องสละสิทธิ์ไปเลยเพราะฉะนั้นเราต้อง
ครับ
save นักมวยทุกอย่างนะฮะ ในการมาทำข่าววันนี้หรืออะไรวันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือผู้สื่อข่าวด้วย
ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา
ใช่ครับไม่เหมือนใช่มันจะแปลก
ไม่ ไม่ได้ใกล้ชิดนักมวยเลย
ใช่มันจะผมจะไม่อยากให้เข้าใกล้นักมวยแม้กระทั่งอุปกรณ์อะไรเดี๋ยวผมก็ให้เตรียมมาเองจากค่ายทุกอย่างมันต้อง safe หมด
ครับ
นะฮะก็ครั้งนี้ก็ถือว่าผมก็อยากจะให้ความเข้มข้นของการชิงมวยรอบอีซูซุครั้งเนี้ยให้เข้มข้นเหมือนเดิมผมไม่อยากให้มีอะไรพลาด
ครับ
นะฮะเราก็เลยต้องป้องกันและขอความร่วมมือสื่อมวลชนทุกๆคนว่าช่วยร่วมมือกัน
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของทั้งหมด
แล้วก็นัด